เอาล่ะ โอเค สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ของเราเป็นการพบหน้าค่าตากับครูครั้งแรก เดี๋ยวนักเรียนในในห้องนี้ใส่แมสไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตถอดแมสคนเดียวนะคะ ขอถอดแมสคนเดียว เพื่อให้นะ ได้ยินเสียงครูชัดเจนนะคะ อ่า ก็คือวันนี้นะ เป็นวิชาวิทยาการคำนวณ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูจำได้ว่าสอนครั้งล่าสุดของครูเนี่ย คุณครูสอนให้นักเรียนเนี่ย เลือกซื้อของขวัญถูกไหม เลือกซื้อของขวัญซื้อให้ใครบ้าง ให้พ่อ ให้ใครอีก
พี่ชาย
ให้ ให้พ่อ ให้แม่ ให้พี่สาว แล้วก็พี่ชายใช่ไหม พี่ชาย ก็คือสี่ชิ้น ให้เงินไปกี่บาท จำได้ไหม
หนึ่งร้อย
ให้เงินไปหนึ่งร้อยบาท ห้ามซื้อของเกินราคานี้ และให้ทุกคนสามารถซื้อ สามารถได้ของคนละกี่ชิ้น คนละกี่ชิ้น คนละหนึ่งชิ้น พ่อก็ได้หนึ่งชิ้นเท่านั้น แม่ก็ได้หนึ่งชิ้นเท่านั้น ถูกไหม แล้วก็น้องก็ได้หนึ่งชิ้น พี่ก็ได้หนึ่งชิ้น จำได้เปล่า จำได้หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวถามก่อน นะ น้องตัน น้องตัน ครั้งที่เราได้เรียนไหมลูก น้องตันหรือน้องต้น อ่า สุกรีล่ะ ได้เรียนหรือเปล่า ทำไมสุกีหน้าเป็นแมวน้ำล่ะ นะ สุกีหน้าเป็นแมวน้ำเลย นะ แล้วก็ ไอชา ฟ้าใส แทนค่ะ แทนขำหมอ แทนซ่า อ๋อ แทนซ่า อ่ะ วันนี้เราก็จะเรียนแบบถ่ายทอดสดในห้องเรียนด้วย นะ ข้างนอกห้องเรียนด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ภูมิ คูณ หนูชื่ออะไร อะไรนะ จูเนียร์ หนู แอร์ เน คูณ จูเนียร์ เน เน คูณ จูเนียร์ เน นะคะ แล้วก็นักเรียนที่อยู่ทางออนไลน์ นะ ที่เปิดกล้องก็มีไม่กี่คน นะ มีไม่กี่คนเอง นะคะ แล้วก็เข้าน้อยจังเลย เข้าน้อยจังเลย นะ แล้วถ้าเกิดว่าครูไม่มีคลิปย้อนหลังนี่ทำยังไง นะ ทำยังไง ก็จะไม่ได้เรียนเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องทำข้อตกลงกันในห้องเรียนกับในห้องส่ง นี่เขาเรียกห้องส่งกับทางบ้านนะ ห้องส่งกับทางบ้านต้องเรียนในเวลาเดียวกัน เปิดเข้ามาในกลุ่มไลน์มาดูว่าห้องไหนกำลังถ่ายทอดสดอยู่ อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ วันนี้นะ ก็จะเป็นการเลือกซื้อของอีกเหมือนกัน นะ แต่ว่าของชิ้นเนี้ย ซื้อให้กับคนหกสิบคน นะให้กับคนหกสิบคน นะ ซื้ออะไรบ้างซื้อไอติม อ่ะซื้อไอติมโอเคเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะ ย่อไว้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ให้ดู ตรงนี้นะคะ ครูแชร์หน้าจอจากตรงนี้ก็ได้ แป๊บหนึ่งนะคะทางบ้านรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตึง ทางบ้านรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าคุณครูจะต้องนะเป็นการเลือกซื้อไอศครีม นะเป็นการเลือกซื้อไอศครีม ก็คือจะมีไอศครีมแบบแท่ง นะอ่านักเรียนจด เอาสมุดขึ้นมาจดเอาสมุดขึ้นมาจดอ่าทุกคนในทางบ้านนะคะทุกคนทางบ้านเอาสมุดขึ้นมาจดด้วยนะคะเอาสมุดขึ้นมาจดด้วยนะคะ อ่า เอาสมุดขึ้นมาจดด้วย พร้อมยัง พร้อมยังเขียนว่า กลางหน้ากระดาษว่ากิจกรรมเลือกซื้อไอศครีมนะกิจกรรมเลือกซื้อไอศครีม อ่ากิจกรรมเลือกซื้อไอศครีม พร้อมหรือยัง ใครพร้อมแล้วก็จดไปได้เลย เลือกซื้อไอศครีม ยังไงลูก มีกระดาษไหม อ่าหาเอากระดาษขึ้นมา ก็คือเงื่อนไขนะ เงื่อนไขนะลูกก็คือ คุณครูเนี่ยจะต้องซื้อไอศครีมนะ หกสิบให้กับหกสิบคน นะให้กับให้กับหกสิบคนอ่ะ ซื้อไอศครีมให้หกสิบคนเขียนเลย ซื้อไอศครีมให้หกสิบคน ทางบ้านก็เขียนด้วยนะทางบ้านก็เขียนด้วยนะเดี๋ยวจำไม่ได้ ไม่ได้เรียนนานไอศครีมเขียนไงอะครูใช่ป่ะ ใช่ป่ะ สระไอแม่มะลายออ่าง สอศาลา กอไก่ รอเรือสระอีมอม้าก็คือไอศกรีม คือเอาแล้วทำไมอ่านว่าไอศไอศครีมอะครู ออกเสียงเหมือนฝรั่งไอศครีมนะฝรั่งเขาจะเป็นไอศครีมแต่ของเราจะเป็นไอศกรีม นะ ไอติมก็ได้อะเขียนไปเลยไอติมนะ กิจกรรมเลือกซื้อไอศครีม อืมอ่ะถามทางบ้านถามทางบ้านต้องซื้อให้เก็บกี่คนนะจำได้ไหม ทางบ้านทางบ้านตอบมาหกสิบ อ่าในห้องส่งในห้องส่ง หกสิบคนอ่า โดยแต่ละคนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอันนี้ไม่ต้องเขียนคือแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะต้องการไอศครีม ที่แตกต่างกัน นะเขาต้องการไอศครีมที่แตกต่างกันหกสิบคนเนี้ยก็ไม่ได้ชอบเหมือนกัน นะ ไอศครีมแบบแท่ง อ่ะ จดต่อนะ แบบแท่ง แบบแท่งสิบคน จดไป แบบแท่งสิบคน แบบย่าง แบบย่าง แบบโคน แบบโคนยี่สิบคน คือต้องการแบบแท่งในสิบคนต้องการแบบโคนเนี่ยยี่สิบคน นะคะ เป็นกี่คนแล้ว เป็นกี่คนแล้วเนี่ย สามสิบแล้วเนาะแสดงว่าเหลืออีกสามสิบคนเนาะ และสามสิบคนเนี่ยอยากได้แบบไหนสามสิบคนอยากได้แบบไหนให้ทายไอติมมันมีกี่แบบ เออ แบบถ้วยสามสิบคน แบบถ้วยสามสิบคน สุกีนี่เอารูปอุ๋งมาแทนหน้าตัวเองนะ นี่กูก็จำเธอเป็นเด็กชายหน้าอุ๋งแล้วกันนะ แทนซ่าเป็นหมีนะกูก็จะแบบแทนซ่า เป็นหมีนะ เออ งั้นครูก็ไม่ต้องเปิดกล้องแล้วทีเนี้ยนะครูเอารูปครูเป็นทีวีดีไหม เออให้ส่องเป็นทีวีดีไหม อืมอ่ะทีนี้ เขาอยากได้ไม่เหมือนกันเลย เขาอยากได้แตกต่างกันมากเขาก็เลยบอกว่าให้ไปที่ร้านไอติม นะโจทย์ก็คือให้ไปที่ร้านไอติม แล้วไปเลือกซื้อมาให้กับคุ้มค่าเงินที่สุด ให้คุ้มค่าเงินที่สุด นะ มีอยู่แค่สองล้านเท่านั้นแหละทำยังไงก็ได้ให้ซื้อให้คุ้มค่าหมายความว่า เงินต้องไม่เยอะ เงินต้องเงินต้องแบบ พอดีอ่ะเงินต้องน้อยอ่ะเงินต้องเหลือเอาอย่างงี้ไงเงินต้องเหลือเข้าใจไหมแต่ไม่ได้บอกว่าให้เงินมาเท่าไหร่นะ แต่ไปลองคิดดูซิว่าจะซื้อร้านไหน ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อร้านหนึ่งร้านเดียวไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าไอติมแท่งร้านที่หนึ่งถูกก็ไปซื้อไอติมแท่งร้านที่หนึ่ง เข้าใจป่ะ ถ้าไอติมโคนร้านที่สองถูกก็ไปซื้อร้านที่สอง สลับกันได้สลับกันได้โอเคนะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะเอา background อันนี้ออกก่อน ออกไงอ่ะ เพราะว่าครูจะเขียนกระดานแหละ ครูจะเขียนกระดานแล้วอ่ะสำหรับคนที่เรียนผ่านคลิปนะคะ คนที่เรียนผ่านคลิปนะคะ คุณครูให้ดูที่หน้าจอเนี่ยค้างไว้นะคะ ว่าร้านที่หนึ่ง นะ เป็นแบบนี้ ร้านที่สองเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่ง กระดาษแผ่นนี้นะ กระดาษแผ่นนี้ ไว้ให้ที่บ้านทางบ้านได้ดู แล้วลองเขียนมานะคะ ลองเขียนมาผ่านใบกิจกรรมนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูแคปหน้าจอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมงนะคะ คุณครูจะ มาวิดีโอคอลอีกทีถามว่าแล้วนักเรียนทางบ้าน เลือกซื้อแบบไหน โอเคไหม โอเคไหม เอาใบกิจกรรมนี้คุณครูจะฝากไว้นะคะ คุณครูจะฝากไว้ นะคะ และ
โจทย์ก็คือต้องการซื้อไอศครีมนะให้กับคนหกสิบคนนะ โดยที่ ต้องการแบบแบบแท่งนะสิบคนนะคะ แบบโคนยี่สิบคน และก็แบบถ้วยสามสิบคน ตามใน กระดาษที่เป็นโจทย์นะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ ว่าร้านค้าร้านที่หนึ่งนะคะ แบบแท่งของเขาเนี่ยราคาห้าบาทใช่ไหม แบบโคนเนี่ยราคาสิบบาทนะคะ และแบบถ้วยราคาสิบห้าบาทนะ และที่สำคัญก็คือร้านนี้เขาไม่มีโปรโมชั่น ไม่มีโปรโมชั่น นะคะ ร้านที่สอง ร้านที่สองแบบแท่ง แท่งละห้าบาทเหมือนกัน เหมือนกันเลย ราคาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเลือกซื้อร้านไหนก็ได้นะคะ แบบโคนเขาสิบห้าบาทเนาะ ซึ่งแบบโคนเนี่ยจะราคาแพงกว่าร้านแรก เพราะร้านแรกแค่สิบบาทนะคะ แบบถ้วยสิบห้าบาทเท่ากัน แต่ร้านนี้แตกต่างกันตรงที่ร้านนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อครบครบสิบถ้วยขายเพียง ถ้วยละห้าบาทเท่านั้นเอง อ้าว น่าจะคุ้มกว่านะ เพราะว่าเราซื้อแบบถ้วยเนี่ยต้อง สามสิบถ้วย มันเกินสิบถ้วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราได้ในราคาห้าบาทเนาะ เพราะนั้นเรามาดูว่า เรา ซื้อร้านไหนดีนะคะ เราซื้อร้านไหนดี ถ้าเป็นแบบแท่งนะคะ แบบแท่งห้าบาท เราซื้อร้าน A ร้านหนึ่งหรือร้านสองก็ได้ เราลองเลือกซื้อร้านสองดูนะคะ สิบคน นะคะ แท่งละห้าบาทเป็นห้าสิบบาท ถูกไหม เป็นห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าแบบโคนเนี่ยนะ เราเลือกซื้อร้านที่หนึ่งดีกว่า เพราะว่าแบบโคนเนี่ยนะ มันโคนละสิบบาทเองอะถูกกว่าร้านที่สองนะคะ เพราะนั้นแบบโคนเนาะยี่สิบคนต้องการแบบโคน เอาไปคูณสิบ นะคะ เป็นเงินสองร้อยบาทนะคะ อ่ะ และ แบบถ้วย ที่สำคัญก็คือแบบถ้วย ต้องซื้อร้านที่สองเท่านั้น เพราะว่าร้านที่สองเนี่ย ขายเพียงราคาห้าบาท เพราะว่าเราซื้อเกินสิบถ้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเอาสามสิบคูณห้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถูกมากๆเลยนะคะ ทีนี้คุณครูขอสรุปการซื้อนะ ขอสรุปการซื้อก็คือแบบแท่งเนี่ย เราซื้อร้านที่สองเป็นเงินห้าสิบบาทนะคะ แบบโคนซื้อร้านที่หนึ่ง สองร้อยบาท แบบถ้วยซื้อร้านที่สอง ขายในราคาห้าบาทก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้น ทุกอย่างนะคะที่เราซื้อเราจะสามารถซื้อแล้วจ่ายเงินเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ และนักเรียนล่ะ นักเรียนเลือกซื้อ ได้ในราคากี่บาทและเลือกซื้อร้านไหนดีคะ ไหนลองเขียนคำตอบมาบอกครูดูนะ